เปิดภาพล่าสุดน้องเรสซิ่งลองทำสิ่งนี้ทำพ่อเบนซ์เห็นแล้วถึงกับเอ่ยปากเบรก เบนซ์เรสซิ่งเผยภาพลูกชายลองทำสิ่งนี้ดูเท่มาก แต่ป๊าเห็นแล้วขอเบรกทันที เป็นภาพที่หนุ่มน้อยกำลังลองนั่งรถจักรยานยนต์คันเท่สีดำเขียว ก่อนเจ้าตัวบอกว่าให้กลับไปขี่ม้าเหมือนเดิมดีแล้ว เรสขี่ม้าเหมือนเดิมดีแล้วลูก ขี่รถปล่อยเป็นหน้าที่ของป๊าป๊าเอง เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งสำหรับเบนซ์เรสซิ่งหรือเบนซ์อัครกิจ อดีตสามีของดาราสาวแพทณปภาต้นตระกูลที่ตอนนี้ได้รับอิสรภาพ หลังจากที่ใช้เวลาต่อสู้อย่างยาวนานกว่า 6 ปี ก็มีโมเมนต์น่ารักที่ทำให้แฟนๆที่ติดตามใจฟูอยู่เป็นระยะ นั่นก็คือช่วงเวลาดีๆที่ได้ใช้เวลากับลูกชายคนเก่งน้องเรสซิ่งนั่นเอง ล่าสุดวันที่ 26 พฤศจิกาที่ผ่านมาหนุ่มเบนซ์ได้ออกมาเปิดเผยโมเมนต์ดีๆกับลูกชายน้องเรสซิ่งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพที่หนุ่มน้อยกำลังลองนั่งรถจักรยานยนต์คันเท่สีเขียวดำ รอยยิ้มก็คือถอดแบบกันมาเป๊ะๆก่อนที่เจ้าตัวบอกว่าให้กลับไปขี่ม้าเหมือนเดิมดีแล้ว เรสขี่ม้าเหมือนเดิมดีแล้วลูก ขี่รถปล่อยให้เป็นหน้าที่ของป๊าป๊าเอง งานนี้หลังจากที่เบนซ์ได้เผยภาพดังกล่าวออกไป แฟนๆที่ติดตามก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักกันเป็นจำนวนมาก เช่นพ่อต้องไปลองขี่ม้ากับน้องเรสซิ่งแล้วล่ะค่ะ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกาหลีเกาใจลูกชายพ่อ ดีต่อใจครับ เรสซิ่งลูกป๊าป๊าเบนซ์เหมือนป๊าป๊ามากที่สุด สำเนาถูกต้อง น้องเรสซิ่งหล่อมากค่ะ หน้าเหมือนพ่อมากเลยลูก หล่อมากเลยพี่เรส น้องหล่อเหมือนคุณพ่อเลย เป็นต้น